ซึ่งพระประอบพระสรีรังคารนี้นะคะก็จะ รอเวลาที่จะเข้ากระบวนพระอิสริยยศแห่เชิญไปยังพระศรีรัตนเจดีย์ต่อไปค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระอัฐิ และจากนั้นจะทรงประเคนโตกภัตตาหารสามหาบ แด่พระราชาคณะ หกรูปที่ได้สดับปกรณ์พระอัฐิ ซึ่งได้สดับปกรณ์พระอัฐิบนพระเมรุนะครับ
สำหรับภัตตาหารสามหาบ สำหรับประเคนพระสงฆ์นะคะหนึ่งชุดประกอบด้วยโตกใหญ่ เครื่องข่าวประกอบด้วยชามขนาดห้านิ้วหกใบชามขนาดสี่นิ้วหนึ่งใบช้อนส้อมหนึ่งคู่และช้อนกลางหนึ่งอัน โตกกลางเครื่องหวานประกอบด้วยชามขนาดห้านิ้วห้าใบโถเจรไนขนาด สองจุดเจ็ด นิ้วหนึ่งใบช้อนส้อมหนึ่งคู่และช้อนกลางหนึ่งอันโตกเล็กประกอบด้วยชามขนาดแปดนิ้วหนึ่งใบสำหรับลักษณะของโถชามและฝาที่วางอยู่บนโตกนั้นเป็นสีน้ำเงินด้านบนของฝาและด้านข้างของชามพิมพ์ลายพระนามย่อกวสีทองส่วนโตกเป็นสีดำกึ่งกลางโตกพิมพ์ลายพระนามย่อกวเช่นกัน ซึ่งได้มีพระสงฆ์รับ นิมนต์ รับภัตตาหารสามหาบนี้
พระสงฆ์หกรูปที่ สดับปกรณ์บนพระเมรุนั้นก็มี สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกศ สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดชนะสงคราม พระพรหมมุนีวัดบวรนิเวศวิหาร พระพุทธวรญาณวัดเบญจมบพิตรดุสิตมหาสีมาราม พระธรรมวรเมธีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระธรรมไตรโลกาจารย์ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม หกรูปด้วยกัน พิธีสงฆ์บนพระที่นั่งทรงธรรมนั้นยังมีอีก พอสมควรนะครับ ยังมีอีกหลายขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งจะมีพระสงฆ์อีกสามสิบรูป สวดมติกา ในขณะนี้ พระสงฆ์หกรูปนั้นกำลังฉัน
เป็นภาพของพระโกศ ทรงพระอัฐินะคะ ซึ่งนอกจากพระโกศแล้วก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆค่ะ นั่นก็คือสุวรรณฉัตรเจ็ดชั้นนะคะ
ในรายละเอียดของพระโกศทองคำที่ทรงพระอัฐิที่จะได้อัญเชิญเข้าสู่พระบรมมหาราชวังนั้นนะคะ เราอยากจะให้ผู้ชมได้เห็นภาพอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะได้เห็นความสวยงามและการรังสรรค์ของช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนะคะ ที่ได้นำเอาโบราณราชประเพณีและเทียบเคียงกับงานพระราชพิธีในครั้งก่อนๆนะคะ มารังสรรค์ในพระราชพิธีในครั้งนี้ค่ะ นี่เป็นภาพของพระโกศทองคำลงยาประดับพลอยทรงพระอัฐินะคะ ซึ่งกรมศิลปากรได้จัดทำพระโกศทองคำลงยาสีประดับพลอยทรงพระอัฐิ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระวินิจฉัยแบบของพระโกศทองคำด้วยค่ะ โดยที่กรมศิลปากรนะคะ นายนิยมกลิ่นบุภานายช่างศิลปกรรมเก้าชชสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบค่ะ ซึ่งคณะช่างได้ใช้ระยะเวลาในการจัดทำประมาณสี่เดือน รายละเอียดของรูปแบบของพระโกศทองคำนะคะ ซึ่งพระโกศทองคำนั้นก็มีน้ำหนักรวม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า กรัม มีทองคำเป็นส่วนประกอบ สองพัน กรัมค่ะ และมีความสูง หกสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร องค์พระโกศพร้อมฝาทำด้วยทองคำลงยาสีประดับพลอย มีดอกไม้ไหว ดอกไม้เอว พุ่มข้าวบิณฑ์ เฟื่องผู้ระยะ ปากพระโกศเรือนเงินประดับพลอยค่ะ นี่จะมองจากภาพด้านล่างนะคะ ตรงฐานของพระโกศขึ้นไปยังด้านบน ส่วนด้านบนนั้นเรียกว่าฉัตรพระโกศทองคำค่ะ เป็นสุวรรณฉัตรนะคะ หรือว่าฉัตรเจ็ดชั้น ทองคำประดับพลอยเสา รับฝาพระโกศทองคำทำด้วยไม้กลึงแกะสลักปิดทอง ส่วนดอกไม้ไหวแบ่งเป็นสามชั้นค่ะ นี่ก็เป็นสุวรรณฉัตรเจ็ดชั้นนะคะ ที่ประดับบนยอดของพระโกศทองคำ ถ้ามองตามภาพขยับลงมานะคะ ก็จะได้เห็นว่าตรงเสารับฝาพระโกศทองคำนั้นจะทำด้วยไม้กลึงแกะสลักปิดทองค่ะ ซึ่งจะได้เห็นลวดลายอันสวยสดงดงามนะคะของของดอกไม้ไหว แบ่งออกเป็นสามชั้นด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยชั้นบน ชั้นกลางและชั้นล่างค่ะ ชั้นละแปดดอกนะคะ เราจะเห็นดอกไม้เอวด้วยนะคะ มีสิบหกดอก แล้วก็ขณะที่มีเฟื่องผู้ระยะปากพระโกศค่ะ มีแปดชุด ส่วนด้านในนะคะ หรือว่าถ้ำศิลานั้นจะทรงพระโกศด้านในของพระโกศทองคำจะทำด้วยหินอ่อนค่ะ สีขาวนวล กลางพระโกศประดับอักษรพระนามกวค่ะ